สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านค่ะ มื้อนี้ก็คิดอยากออกมาเลาะเบิ่งไฮ่มันอีกแล้ว ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่น้ำบ่ท่วม ท่วมแต่ว่าก็ลดลงเร็วหั้นนะ <laughs> ป้าแมวลองมาเคลียร์เบิ่งแล้ว ถือเสียมมานำพุ้นละมื้อนี้ หญ้าก็รก ย่างยากแหน่จักหน่อย เนี่ย <laughs> ใส่เสียมแล้ว ใส่เสียมมาขุดก่อนแล้ว มันอยากเน่าแหม เนี่ย เน่าแหม หัวที่ลึกลงไปมันเน่า พู้น ได้เสียมพู้นเด้อมาเคลียร์ บ่แม่นดินทราย พอจะเอามือโกยๆ แล้วก็อันเห็นหัวมันดิ ได้เคลียร์ อันนี้บ่เน่า อันนี้หัวเพิ่นอยู่ข้างบน หัวบ่เน่า ที่ป้าแมวขูดๆ ให้เบิ่ง เพราะว่าอยากให้เห็นว่าเป็นสีขาว มันยังมีสีขาว มันบ่เน่า มันยังดีอยู่ แต่ว่าต้นลำเพิ่นนี่ โอ้ย สมบูรณ์ ต้นลำนี่สมบูรณ์นะ มันกะมีหญ้าอยู่เด้ แต่กะจั่งใด หัวบ่คัก ขึ้นคันนาพุ้นเด้บาดนี้ ยื้อ ว่าจะพาบุกไป คือฮกแท้ <laughs> กล้องบ่นิ่งก็อย่าว่ากันเด้อ อยากไปเบิ่งข้างใน แถวนี้ แถวนี้นะ น้ำบ่แช่โดน แต่ว่าถ้าหัวใดที่อยู่ลึกๆ กะเน่าคือกัน อีกข้างหนึ่งนั่น หนูมากิน โอ้ย จะแม่น ถ้าของเฮาดีแน่กะ หนูมากิน โอ้ย ต้นลำเพิ่นดีดีนะ ได้ก็จะได้ต้นพันธุ์นี่แหละเนาะ เบิ่งหญ้าโลด หม่องป้าแมวสิย่างไปว่าเถาะไปนี่ ยื้อ ถ้าล้มก็ตีลังกานำกัน <laughs> ตีลังกานำกัน <laughs> นั่นน่ะ ต้นลำเพิ่นดีเด้ พันธุ์หยังป้าแมวก็เอามาใส่เบิดนั่นล่ะ บ่ต้องถามว่าพันธุ์หยังนำป้าแมว <laughs> พุ้นน่ะ ต้นลำสมบูรณ์มาก โอ้ ถ้าหญ้าได้ขึ้นนี่ก็คักเนาะ หญ้าเนาะ เออ พุ้นน่ะ อยู่ แต่ว่าใบเพิ่นเริ่มเหลืองลงหลายแล้วพุ้นน่ะ เหลืองหลายแล้ว พร้อมที่สิลงหัว พร้อมที่สิให้เก็บกู้แล้ว พุ้นเด้ เก็บกู้ปานระเบิด <laughs> อันนี้เพิ่นคือต้นสูงแท้เนาะ เป็นจั่งใดเนาะ เป็นหัวมุมบ่ เป็นหัวมุมแปลงบ่ พุ้นน่ะ ผ่านเข้าไป เออ โอ้ ใหญ่ใหญ่ ต้นใหญ่ ลำใหญ่ สูง เอา อวยมาทางนี้ อวยมาทางนี้ต้นบักฮุ่ง เออ มีแต่หญ้าคือกัน เบิ่งต้นบักฮุ่งก่อน บักฮุ่งป้าแมวคือเป็นสายพันธุ์นี้บัดนี้ เออ ต้นบักใหญ่น่ะ บ่ทันมีหมากอยู่บัดนี้ สายพันธุ์หยังเนาะบัดนี้เนาะ มันเป็นตัวผู้บ่ เฮ้ย สักลูกหนึ่งก็ไม่มี พุ้นน่ะ ต้นเพิ่นบักใหญ่หนึ่ง ปลูกคู่กันสองต้น ต้นนี้บ่มีดอก ต้นนี้บ่มีดอก กล้องบ่นิ่งเด้อ มดกัดป้าแมว <laughs> มดกัด อ้าย บ่มีหมาก มีแต่ดอกต้นนี้ อีกต้นนี้บ่มีดอก สรุปแล้วบ่มีทั้งดอก บ่มีทั้งหมาก <laughs> ฮะ เดี๋ยวอวยไปเบิ่งทางใหม่ ฮะ ฝั่งนี้ไคแน่ ฝั่งนี้คนผ่านดุคือ มันละบ่ฮกปานใด พอเบิ่งอยู่ทางนี้ แถวนี้เครื่องตัดหญ้าเขาทำงานดี <laughs> แต่ว่าหัวนี่ก็เคลียร์ให้เบิ่งบ่ได้ มันแก่น ดินมันแน่น เสียมป้าแมวก็ทิ้งไว้พุ้น สองต้นแรกพุ้นนะ ฮกคือกัน งามแต่ไอ้คูแถวขอบๆ ตรงกลางๆ แล้วบ่งามพุ้นนะ โอ้ย หญ้าขึ้นเบิดอีกล่ะ ที่น้ำขังแน่นหญ้าแดงๆ นะ เย้ย จักสิได้ส่ำใดล่ะเนาะ ย่างมันเทิงคูสระนี่ล่ะ โอ้ย ผจญภัยขนาดเลยมื้อนี้ แถวนี้น้ำขัง น้ำขังก็เลยต้นเตี้ย ใบเหลืองเหลืองตายตาย เนี่ย สุดยอด เอา นี่เป็นมุมหนึ่ง มุมที่ดีที่สุดของไฮ่ ของแปลง ถ้าได้ผลผลิตก็สิแถวนี้ละ งามแหน่จักหน่อย หญ้าก็บ่หลายปานใด ใบก็เริ่มเหลืองคือกันแล้ว ได้ท่อนพันธุ์พร้อม เบิ่งอันพื้นเพิ่นก็แตกอยู่เด้ พุ้นน่ะ ดินแตกอยู่ สงสัยว่าจะหัวใหญ่อยู่ พุ้นดีคิดเอาเอง เอ้ย เป็นหัวดีๆ นะกะไคเนาะ ความหวังอยู่นี่ละ อยู่ในกลุ่มนี่ละ <laughs> โอ้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ป้าแมวบุกป่าคักขนาดเลย ป่ามันสำปะหลัง <laughs> บุกสองกลุ่มสามกลุ่มมีแต่หญ้า ผจญภัยขนาดเลย คลิปนี้ เอาพามาเบิ่งซ้ำนี่ละ <laughs> หญ้าอีหลีเด้ ป้าแมวพามาพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ทางที่ป้าแมวย่างมาเด้นี่ ลุยคักพุ้นน่ะ เอ้ย หญ้ากะอย่ามัน เฮาเอาแต่หัวมันดอกเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าแมวเนาะจ้ะ เดี๋ยวตอนเก็บกู้ผลผลิตก็จั่งมาเบิ่งนำกัน ตรงใดสิเสียหาย ตรงใดจะได้หัวใหญ่ๆ ป้าแมวก็อยากมีโมเมนต์ที่ว่า ขุดมันขึ้นมานะ ได้เหง้ามันใหญ่ๆ แล้วมายืนแอคท่าถือเหง้ามันน่ะนะ <laughs> แล้วยังบ่ทันได้ถ่ายท่านั่นจักเทื่อ ป้าแมวสิเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลย <laughs> อันนี้ยังบ่ทันได้ภาพนั่นอยู่ แล้วที่ปลูกมามันนากะท่วม ปลูกมันแปลงนี้กะยังบ่ทันได้ขุด แปลงอันที่อยู่ไอ้ 10 ไร่พู้น มันก็ตายเบิด ป้าแมวเลยบ่มีโมเมนต์นั่นเลย บ่มีภาพนั่นเลย เดี๋ยวขุดแปลงนี้ละ จะได้โพสท่าสวยๆ ยกเหง้ามันใหญ่ๆ เนาะ <laughs> ความคิด ความคิด ฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ